I promise I ain't never going broke again. Yeah. I just want $1 million in the bank, yeah. I just wanna buy my mama everything, yeah. I promise I ain't never going broke again, yeah. I promise I ain't never going broke again.
สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ครับจะมาแนะนำ รายละเอียดวิธีการก่อนจะส่งซ่อมศูนย์นะครับ นาฬิกาไม่เชื่อมต่อ นาฬิกาค้างนะครับ ไม่บันทึกกิจกรรมนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการ Hard Reset ตัวนาฬิกานะครับ โดยรุ่นที่ผมจะแนะนำจะเป็นรุ่น Fenix นะครับ Fenix Forerunner จะมี 5 ปุ่มนะครับ จะมีปุ่ม Right นะครับ ปุ่ม Up Down นะครับ ปุ่ม Start ปุ่ม Back นะครับ ก่อนอื่นเราก็ปิดเครื่องก่อนนะครับ โอเค พอปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ก็กดแช่ ปุ่ม Back พร้อมกันกับ ปุ่ม Start นะครับ กดแช่ไว้ก่อนเลยนะครับ พอกดแช่เสร็จแล้ว ก็ กดปุ่ม Right นะครับ เปิดเครื่องนะครับ พอเปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับ นาฬิกามันจะขึ้นโลโก้สามเหลี่ยมเป็นโลโก้ของ Garmin นะครับ พอดังติ๊ดหนึ่งแล้วก็ปล่อยมือข้างบนก่อนแล้วก็ปล่อยล่างนะครับ พอปล่อยเสร็จแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการแก้ไขนาฬิกาเบื้องต้นนะครับ จะทำให้นาฬิกา ลบอุปกรณ์ ลบกิจกรรมต่างๆที่ เราเล่นหรือว่าเอาออกไว้นะครับ แต่กิจกรรมของเราจะไม่หายนะครับ จะยังอยู่ในอีเมลที่เราล็อกอินผ่าน Garmin Connect ไว้นะครับ ตัวเครื่องที่มันเปิดช้า ถ้ารุ่นพวกรุ่นใหญ่ๆมันมี map ด้วยมันก็จะช้าหน่อยนิดนึงนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อาการเชื่อมต่อไม่ได้ อาการค้างของนาฬิกานะครับ Hard Reset ก็หายครับ หรือ ถ้าไม่หายจริงๆก็แนะนำให้เสียบ นะครับ เสียบสาย Data เสียบที่ชาร์จนะครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์ PC นะครับ กรอกอีเมล password นะครับ ติดตั้งโปรแกรม Garmin Express ก่อนนะครับ พอกรอกเสร็จแล้วนะครับ มันจะมี device รุ่นของเรามานะครับ เราก็เลือกแล้วก็กรอกได้เลยนะครับ อัปเดตเฟิร์มแวร์ ซอฟต์แวร์ผ่านโปรแกรม Garmin Express นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเราเปิด อัปเดตอัตโนมัติไว้ในโทรศัพท์ บางทีนะครับ มันจะมีข้อมูล Data เยอะๆหน่อยเนี่ยมาติดตั้งที่ Garmin Connect นะครับ เราเปิดปกติเราเปิดบลูทูธเปิด Wi-Fi นาฬิกามันอัปเดต auto อยู่แล้วนะครับ พอสมมุติว่าถ้ามันเยอะหน่อยนะครับ มันจะทำให้นาฬิกาเราค้างหรือ default ได้พวกนี้ครับ ก็แนะนำเบื้องต้นก็ให้ทำ Hard Reset ก่อนนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะหายปกติ ถ้าไม่หายจริงๆก็แนะนำเป็น Garmin Express นะครับ หรือ ถ้าถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วไม่ได้จริงๆ ก็แนะนำให้ส่งศูนย์นะครับ ให้ทาง service ของ Garmin ประเทศไทยเช็คให้ดูนะครับ แต่ส่วนใหญ่หน้าร้านผมทำ หรือผมแก้ไขเบื้องต้นเนี่ยก็จะใช้งานได้ปกติครับ มันมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่แล้วครับ นาฬิกาพวกนี้นะครับสมาร์ทวอทชทั่วไปไม่ว่าจะเป็นของแบรนด์อื่นๆ หรือว่า Garmin หรือ จะเป็นโทรศัพท์นาฬิกาสมาร์ทวอทชพวกนี้มีโอกาสเป็นได้ครับ เรารีเซ็ตเสร็จแล้วเราก็จะกลับมาใช้งานได้ปกติครับ โอเคนะครับ พอนาฬิกาเราติดแล้วนะครับ ก็แนะนำไปที่มือถือนะครับ มือถือเข้าไปที่บัญชี Garmin Connect นะครับ ลบ device รุ่นของเราออกนะครับ พอลบเสร็จแล้วนะครับ ก็แนะนำให้ไปตรงที่ ถ้าเป็น Android นะครับ มุม ซ้ายบนสุดนะครับ จะมี 3 ขีด พอกด 3 ขีดเข้าไป มันก็จะมีให้เรา logout จากอีเมล iPhone ก็มุมล่างสุด 3 จุดนะครับ logout เสร็จแล้วครับ ลงชื่อเข้าใช้ใหม่โดยใช้อีเมลกับ password เดิมนะครับ กรอกเสร็จแล้วนะครับ นาฬิกาเราก็ พอมันอัปเดตเสร็จแล้วครับ นาฬิกาเราจะติด เราก็ทำการ sync Garmin Connect ใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ก็ เสร็จเป็นปกติครับ ครับ ก็มาหน้าแอปนะครับ ลบอุปกรณ์ออกครับ remove device นะครับ พอลบอุปกรณ์เสร็จนะครับ ก็ออกไปหน้าจอหลัก ออกมาหน้าจอหลักนะครับ iPhone ก็เลื่อนลงมามุมมากขึ้นนะครับ เลื่อนออกมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ ลงชื่อออกได้เลยนะครับ โอเคครับ พอลงชื่อออกเสร็จแล้วนะครับ ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ แนะนำให้ปิดโทรศัพท์แล้วก็เปิดเครื่องใหม่ พอเปิดเครื่องใหม่ก็ล็อกอินอีเมลเชื่อมต่อ